ไปดูการประชุมสามัญประจำเดือนของชาวบ้านหมู่1ตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะนำโดยนางสุภัตราปัญญาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้จัดการประชุมประจำเดือนณศาลาประชาธิปไตยพร้อมด้วยฝ่ายปกครองให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของทางราชการเป็นประจำทุกๆเดือนแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับฟังปัญหาต่างๆของชุมชนจัดประชุมเกี่ยวกับการจัดงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 ด้วยนะคะโดยงานเทศกาลเข้าพรรษาก็จะจัดขึ้น 10 และ 11 กรกฎาคมนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับทางราชการมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนในหมู่ที่1ตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะคะโดยมีหัวข้อดังนี้ค่ะขอบคุณผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยเตรียมงานแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งก็ได้จัดทำมาทุกปีนะคะเตรียมการจัดงานเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรวจสารเสพติดในร่างกายภายในตำบลร่วมจิตการเตรียมตัวเกณฑ์ทหารประจำปี 2569 การจัดตั้งหาผู้ช่วยคณะกรรมการทำงานยุวสิงห์บำบัดทุกข์บำรุงสุขกระทรวงมหาดไทยประจำหมู่บ้านซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะก็เพื่อแจ้งข่าวสารจากทางราชการให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและยังได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาเทศบาลที่ได้รับการเลือกตั้งได้ขึ้นกล่าวขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงที่ให้และพร้อมจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์พร้อมที่จะพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะโนวินทิพย์วิชัยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน